นี่นะคะเรามาร้านชาแก้วนะคะที่พั
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามที่นี่นะคะ
ทลุงจะเป็นร้านน้ำชานะคะ วันนี้เรามากันประมาณช่วงประมาณสามทุ่มนะคะ คนอาจจะนอนนิดนึงเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศร้านนะคะ นี่เป็น
ขีดนี่ถือต้องขอใหม่
เมนูของทางร้านนะคะ
มาร้านอะไรคะ
จุดเทียนนะ
นี่เป็นชานะคะ
เนื้อ อย่าเพิ่งกินนะเว้ย
แต่ถ้าของมาลงนี่กินไม่ได้นะ
และนี่น้ำชา
ของมาลงต้องถ่ายก่อน
อันนี้
ทำพิธีก่อน
อ๋อทำไม่ดีอ่ะ
บรรดาทีมงานเราที่มาทานกันนะคะ
โบราณ
อันนี้เป็น
ต้องรอโรตีโก
ชานะคะ นี่เป็นอะไรนะ
ชาร้อนฉบับชาวใต้
ชาร้อนคือมันเหมือนกาแฟชาไทยใส่นมนะคะ
ชาไทยใส่นม
เขาเรียกว่า
ภาษาใต้เรียกว่า ชาโล
จาร้อน
ไม่ใช่ชาร้อนนะคะ ผู้ให้ <laughs> ผู้ให้คนชาร้อน
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลให้ข้อมูล ทำไมเราถึงเลือกมาร้านนี้คะ ชาแก้ว
เพราะว่ามันอยู่ใกล้สถานที่พักที่สุดแล้ว
สถานที่พักเราคือ
โรงแรมตรงเนี้ยครับ
<laughs>
เองอยากกิน
นี่เป็นโรตีใส่ไข่นะคะซึ่งสามารถ
อุ้ยนิ้วมาเต็มๆเลย
เลือกได้ว่าจะใส่นมหรือใส่น้ำตาลนะคะ
หรือกินไม่ต้องใส่ เป็นโรตีเค็ม นครอ่ะน้องก็ต้องพอกินเสร็จแล้วน้องก็ต้องย้อนกลับมานิดนึง
อ๋อ
มันมันเป็นทางทางเดียวกันไปไปเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ผ่านไปเลยอย่างเงี้ยเออ
เสียดายนะ ถ้าคุณมาพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะเป็นตลาด
คุณมาเออถ้าถ้าเกิดคุณนอนนี่สักสองคืนอ่ะสวยพอดีเลย
ตลาด ไผ่
ป่าไผ่
ตลาดสวนไผ่ที่เขาเช็คอินอะไรกัน
ติดเสาร์อาทิตย์อ่ะศุกร์เสาร์
ฝาก
อยู่
อาทิตย์อ่ะ
ปิดให้พี่หน่อย
อยู่คนเดินใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านต้อมบักกุเตนะคะ ที่พัทลุงนี้เป็นติ่มซำนะคะ ซึ่งถ้าเราเลือกเสร็จเขาก็จะไปอุ่นให้เราในเข่งตรงนู้นนะคะ เยอะเลย อ๋อเขาให้เราหยิบเอง นี่นี่นี่เขาให้เราหยิบเองนะคะ ว่าอยากเอาวันไหนก็จะไปนี่ให้ มีปลาท่องโกนะคะ มีหมูย่าง ที่มื้อเช้านะคะ เรามาลองกินกัน บรรยากาศในร้านนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้อมบักกุเต คนเยอะนะคะ นี้เป็นข้าวต้มปลานะคะ ส่วนนี้เป็นบักกุเตนะคะ นี่นะคะยายอีทกิน
บักกุเต
บักกุเต อ่าเนี่ยนะคะ บักกุเต๋ตรงนี้นะคะ
เอาคุณหมู
โน้ตเลือกกินข้าวต้มปลานะคะ
ต้มกระดูกหมูไง
นี่นะคะ เขาก็จะมีกาน้ำชาให้เราแล้วก็มีถ้วยนะคะ
เอาถ้วยน้ำพริก
ไหนแล้วชาน่าจะเหมือนเมื่อวานที่เราไปกินน้ำชากันเนาะตอนเย็น
ชาอุหลง
ชาอูหลงนะคะยายอีทบอกชาอูหลง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
อันนี้นะคะแนทสั่งเป็นชาเย็นยายอีทสั่งเป็นกาแฟโบราณนะคะ อันนี้ตูนสั่งเป็น ตูนสั่งเป็นอะไรนะกาแฟเย็น กาแฟเย็นนะคะ นี่เป็นติ่มซำที่เราสั่งนะคะ ควันละร้อนเลย ระวังระวัง
ราดน้ำพริก
ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก
โอ้ อันโน้ตว่าลองท้องนี่ไม่ได้ลองท้อง
นี่นะทั้งหมดของเรา ของที่พัทลุงนะคะ เขาจะกินตัวติ่มซำนะคะ กับซอสเขานะคะ มันคล้ายๆเป็นซอสพริก แต่ว่าไม่ใช่ซอสพริกใช่ไหม มันจะหวานๆนะคะ นี่ก็ลงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ร้านที่เรามากินนะคะ แล้วอันนี้คือญาติๆของเราที่ฝั่งพัทลุงนะคะ ตอนนี้ก็คืออาหารเกือบหมดไปแล้วนะคะ อันนี้อาหารเช้านะคะมีแซนด์วิชไส้กรอก
ไม่บัวเนี่ย บัวใต้เนี่ยรู้
ใครสั่งเอ่ย น้องบิ๊กสั่งหรือเปล่าครับ สำหรับใครที่หาติ่มซำกินตอนเช้านะคะ ก็สามารถมากินที่ร้านต้อมบักกุเตได้นะคะ เขามีทั้งบักกุเตแล้วก็มีทั้งติ่มซำนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Paint my body gold. Take our bodies higher and higher.